สวัสดีครับ วันนี้รายการครัวคนแฮงค์นะครับ ก็วันนี้เอาเมนูง่ายๆมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นผัดคะน้านะครับ คะน้าไฟแดงนะครับ แต่ผมคงจะไม่ทำให้ไฟมันแดงนะครับ ก็อันอาจจะทำให้ทำง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็ส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็มีคะน้านะครับ คะน้าประมาณโดยประมาณหนึ่งกรัมนะครับ ซื้อตลาดมานะฮะ ก็ ปอกเปลือกก้านคะน้านะครับ ส่วนที่หนาๆนะครับ แล้วก็ หั่นนะครับ หั่นฉลับเฉียงๆนะครับ ใส่ภาชนะไว้อย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นจานก็ได้นะครับ จากนั้นก็ส่วนผสมที่ที่ที่ใช้ราดไว้บนคะน้านี่ก็มีน้ำมันหอยนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรสหมูนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูทุบนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบเผ็ดก็หลายๆเม็ดนิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ก็จะเป็น กระเทียมนะครับ กระเทียมหนึ่งช้อนประมาณหนึ่งช้อนนะครับ กระเทียมชุบทุบหยาบๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยว มาถึงขั้นตอนผัดกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดแก๊สแป๊บหนึ่ง ผัดนะครับ ก็ใส่น้ำมันไว้ในกระทะนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะฮะ แล้วก็ นี่ครับ กระเทียมนะครับ เทียมลงไปนะฮะ ไม่ <coughs> ต้องใส่เยอะมากนะครับ น้ำมันก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ ทำอาจจะกินกับข้าวต้มก็ได้นะครับ ผักบุ้งก็ทำสูตรเดียวกันนะครับ สูตรนี้นะ รับรองอร่อยแน่ๆนะครับ ถ้าไม่อร่อยก็ ขึ้นรถมาด่าผมได้นะครับ <laughs> นี่ครับ กระเทียม น้ำมันก็ ยังไม่ร้อนมากนะครับ สีสันน่ารับประทานนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับเมนู น้ำมันร้อนแล้วนะฮะ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ตามด้วยคะน้าเลยนะครับ รีบผัดไวๆนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะไหม้นะครับ ข้างล่าง ผัดเร็วๆเลยนะฮะ ถ้าเราไม่เร็วนี่ ข้างล่างอาจจะไหม้ได้ครับพวกซอสอะไรก็ อาจจะทำให้ขมนะครับ ไม่ต้องผัดนานนะครับคะน้า นานก็จะ ไม่กรอบครับ แล้ว มันจะเละไม่อร่อยนะฮะ พอคะน้าเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ น้ำ ชิมนิดนึง โอเคครับ อร่อยแล้วฮะ เท่านี้เองครับ เสร็จแล้วง่ายๆนะฮะ นี่ครับ สีสันก็โอเคนะครับ ง่ายมากเลยครับ เมนูนี้ อร่อยด้วยนะครับ ผมรับประกันนะฮะ อัตราส่วนตามที่บอกนะครับ จริงๆไม่ต้องทำให้กระทะดังขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ <laughs> ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ผัดคะน้าไฟเขียวนะครับ สูตรครัวคนแฮงค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ คราวหน้าจะหาเมนูง่ายๆมาฝากใหม่นะครับ สวัสดีครับ